ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อาคาร เอ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ พร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากร ถวายความเคารพ พร้อมนำแจกันดอกไม้ ถวายที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พร้อมกับลงนามถวายพระพร ขอทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน
นะครับ ซึ่งก็น้อยกว่าวัน
ในการนี้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม
ตั้งแต่รัฐ เชียงใหม่
ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และสถาบันอุดมศึกษากว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ